สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ และตอนนี้นะคะ กุ้งก็ได้มาอยู่กันที่งานนะคะ เปิดตัว All New Isuzu ตัวใหม่ my24 ของเรานะคะ ในงานนะคะ Unlock Your Potential นะคะ เหนือลิมิตพิชิตโลกนะคะ สโลแกนของปี 2024 ของเรานั่นเองนะคะ ที่ทุกคนเห็นภายในงานเนาะคือบอกเลยเลยว่า ตอนนี้อลังการงานสร้างมากๆนะคะ ของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ บอกได้เลยว่าตัว my24 ของเรานะคะ ได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะ ที่แบบบอกได้เลยมากมายนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ ติดตาม 6 โมงเย็นนี้เรารู้กันนะคะ เปิดตัวพร้อมกันทั่วประเทศนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่รอตัวนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราได้เจอโฉมกันแน่นอนนะคะ นี่เลยอยากให้ทุกคนดูนี่ค่ะ ด้านหลังกุ้งนะ นี่นะคะ คันนี้เดี๋ยวรอนะคะ รอเปิดเอาไว้อย่างเป็นทางการ 6 โมงเย็นนี้เจอกันนะคะ และตอนนี้กุ้งก็ได้มาอยู่ในงานบรรยากาศในงานก็คือบอกเลยพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ที่เขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่เขาแบบว่าให้ความสำคัญกับแบรนด์อีซูซุของเรานะคะ เปิดตัวได้ยิ่งใหญ่และอลังการมากๆเลยนะคะ อยากฝากทุกคนติดตามนะคะ ใครที่ อยากรู้ว่า my24 ของเราปรับเปลี่ยนอะไรกันมาบ้างนะคะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวกุ้งพาไปพบกันนะคะ ให้ดูก่อน บรรยากาศภายในงานค่ะทุกคน นี่เลยมีใครรออยู่แล้วบ้าง นี่นะคะ เดี๋ยวเรานับเวลาถอยหลังกันแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนนับเวลาถอยหลังกันแล้ว นะคะ เหลือเวลาอีกไม่นานค่ะ เราก็จะได้พบกับโฉมของ 2024 นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้นะคะ จะมีแบบ signature ของเรานั่นก็คือในรุ่น V-Cross แล้วก็รุ่น Highlander ตัวสูงนะคะที่จะปรับเปลี่ยนเยอะมากๆเลยเนาะราคา นะคะรูปโฉมปรับเปลี่ยนฟังก์ชันอะไรนั้นก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะคะว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ นี่เลย เนาะตอนนี้เราก็รอเวลานะคะ จะเปิดตัวพร้อมกันนะคะ6 โมงเย็นนี้เป็นต้นไปนะคะ สำหรับลูกค้าที่รอ my24 อยู่นะคะ เดี๋ยวเราได้พบกันแน่นอน มีให้ดูบรรยากาศภายในงานค่ะทุกคน เนาะมีแต่ ตัวเต็งทั้งนั้นแต่ละโชว์รูม <laughs> นะคะนี่เลยนี่เลย มันเยอะมาก นี่เรามายืนทำอะไรอยู่ตรงเขาเนี่ย นี่ค่ะทุกคน และกุ้งก็จะพลาดไม่ได้นะคะอีซูซุบ้านโป่งของเรานี่เลยพี่บีเรามากันกี่คน
2 3 4 3 2
เห็นไหมคะ เราสองคนนะคะก็มาในตัวแทนของเครือประกิตกรุ๊ปนะคะนี่เห็นไหม อยากให้ทุกคนเนี่ยดูนะคะบอกเลยว่า เปิดตัวมาก็อลังการมากๆเลยเห็นไหมคือแบบคนเยอะมากสื่อมวลชนเยอะมากนะคะ นี่เลยที่เฝ้าติดตามตัวนี้อยู่เป็นไงเป็นไง กุ้งก็อยากดูอะตื่นเต้น ตื่นเต้น บอกเลยว่าเอาจริงๆก็คือมันจะเปลี่ยนนะคะมีเพิ่มฟังก์ชันให้ทุกรุ่นทุกเกรดของรถกระบะเลยเห็นปะทุกรุ่นทุกเกรดแต่ละรุ่นแต่ละ segment นะคะจะปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมอะไรขึ้นมานั้นฝากทุกคนติดตามนะคะหวังว่าทุกคนเนี่ยคือคงรอคอยแน่นอนนะคะสาวกไม่ว่าจะเป็นรถตอนเดียวสปาร์ค cab นะคะ cab เตี้ย4ประตูเตี้ยนะคะแล้วก็จะเป็น cab ไฮแลนเดอร์4ประตูไฮแลนเดอร์ตัวสูงและ V-Cross ของเราบอกได้เลยว่าปรับเปลี่ยนเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาแบบสวยหรูมากๆเลยแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดตัวพร้อมกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเรารอชมนะ6 โมงเย็นนี้นะคะ เดี๋ยวถ้า โฉมเปิดตัวออกมาแล้วเป็นรูปแบบไหนเดี๋ยวกุ้งจะมาไลฟ์ให้ดูฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย